ก็สำหรับประเทศเวียดนามนะครับถือว่าเป็นประเทศที่มีอัตราการใช้รถมอเตอร์ไซค์ที่สูงที่สุดประเทศหนึ่งของโลกเลยทีเดียว เฉพาะอัตราการเปรียบเทียบประชากร 1 คนนะต่อรถมอเตอร์ไซค์ในเมืองหลวงอย่างโฮจิมินห์แล้ว จะพบว่ามีอัตราประชากร 1 คนต่อรถมอเตอร์ไซค์ถึง 4 คันเลยทีเดียว และล่าสุดนะครับทาง Honda Vietnam เนี่ยเพื่อนบ้านของเราก็ได้ทำการเปิดตัวรถครอบครัวโมเดลใหม่ประจำปี 2019 อย่าง Honda Wave Alpha 110 อย่างเป็นทางการ ซึ่งนับว่าเจ้า Wave Alpha 110 คันนี้นะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวที่มีการผลิตยาวนานที่สุดรุ่นหนึ่งในประเทศเวียดนาม หลังจากเปิดตัวครั้งแรกนะครับ เราจะต้องย้อนกันไปเกือบ 20 ปีเลยทีเดียวในปีคศ 2002 และมียอดจำหน่ายไปแล้วกว่า 5 ล้านคันเฉพาะในประเทศเวียดนามนะครับ เรียกว่าฮิตไม่แพ้บ้านเราเลยทีเดียว Honda Wave Alpha 110 2019 นั้นนะครับ จะมาพร้อมกับขุมกำลังขนาด 109.1 cc แบบ 1 ลูกสูบ 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ 9.0 ต่อ 1 ซึ่งตัวรถเนี่ยจะมีระบบเบรกแบบดรัมเบรกทั้งหน้าและหลัง ถังน้ำมันจุได้ 3.7 ลิตร และก็น้ำหนักตัวโดยรวมของรถนั้นอยู่ที่เพียง 97 กิโลกรัมเท่านั้น เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเบาทีเดียวครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าใช้แบบดรัมเบรกทั้งหน้าและหลังนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับ ในโมเดลของปี 2019 นั้นจะถูกปรับโฉมใหม่ โดยเฉพาะในส่วนของไฟหน้า จะถูกปรับมาใช้งานระบบไฟแบบ LED กระจังหน้าแบบใหม่ และจะมีสีสันใหม่ 4 สีด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วย Dark Blue Candy Red Light Aqua และ Light Green นั่นเอง ไฮไลท์สำคัญที่สุดของเจ้า Honda Wave Alpha 110 2019 ในประเทศเวียดนามนะครับ จะมีราคาแนะนำอยู่ที่ 17,790,000 ดองเวียดนาม โดยคิดเป็นเงินไทยจะอยู่เพียง 25,000 บาทเท่านั้นนะครับ โดยจะเริ่มวางตลาดในประเทศเวียดนามช่วงเดือนมกราคมนี้แหละของปี 2019 เป็นต้นไป ซึ่งแน่นอนว่า Wave Alpha 110 นะครับ จะเป็นการผลิตและใช้งานเฉพาะในประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่มีการส่งออกมาทำตลาดในต่างประเทศแต่อย่างใด รวมไปถึงประเทศไทยเราเนี่ย ก็ไม่น่าจะได้ใช้เจ้า Wave Alpha คันนี้กัน แต่บ้านเราจะต้องรอการอัปเดต แล้วก็การเปิดตัวจากทาง AP Honda ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เชื่อว่าจะไม่ใช่สเปคนี้แน่นอน เพราะว่า Wave Alpha 110 เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นทางเลือกของรถครอบครัวที่จะมาในแนวประหยัด เน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างการขับไปตลาดไปทำงานไปเรียนไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมาก ก็เลยไม่ได้ให้สเปคที่หวือหวาอะไรมากมายนักนะด้วยราคาจับต้องได้ง่าย อาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์คันที่ 2 ที่ 3 ของบ้านอะไรในอารมณ์แบบนี้ครับ และพบกับการอัปเดตข่าวสารครั้งต่อไปได้จากทาง GreatBiker เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และก็สั่นกระดิ่งช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ